อัปเดตเพิ่มเติมครับ MSX แต่ง วิบากนะครับ ก็ เป็นทรง ตามใจคนขับนะครับ ข้างหน้า ขอบ 18 ข้างหลังขอบ 16 นะครับ บังโคลนหน้าก็เป็นของHonda Click นะครับ Honda Click ก็ หลังจากใช้งานมา 1 ปีนะครับ ก็ ใช้งานดีครับ เครื่องเดิมๆครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ เข้าไร่เข้าสวนเข้าป่ายูคา แปลงมันสำปะหลังสบายครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เสียงดีครับ ท่อดีเครื่องดี MSX ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ